แกะกล่องส่องรถสวยกันครับผม Altis 1.6G ปี 2018 ต่างกันที่ไมล์แต่เรื่องของคุณภาพสเปคเดียวกันแน่นอนครับผม จะได้ไม่ต้องถามผมอีกว่าทำไมราคาถึงไม่เท่ากัน
สนับสนุนโดย Car for Sure
สวัสดีครับ วันนี้พบกับโอ๊ตอ๊อกเล็ตธ์ออโต้นะครับผมวันนี้นะครับเรามาแกะกล่องส่องรถสวยกันครับผมกับ Altis 1.6G ปี 2018 อ่ะไม่ต้องสงสัยนะครับว่าวันนี้ทำไมต้องรีวิว 2 คัน เดี๋ยวเรามาเฉลยท้ายๆกันนะครับผมขอรีวิวคันนี้ก่อนเลยแล้วกันครับ นี่ครับผม Toyota Altis ปี 2018 กระจังหน้าโครเมียมนะครับนี่ครับสวยๆนะครับยาวๆอย่างนี้เลยครับผมนี่ครับดวงตาไฟใสๆแบบนี้เลยนะครับผมนะเป็นแบบ multi reflector และก็มาด้วยนี่ครับนี่ไฟ daylight นะครับผมนะและลงมากระจังหน้าเหมือนเดิมครับเป็นแบบใบพัดตัวใหม่นะครับผมนะแบบสวยๆแบบนี้นะครับนี่ครับสีรอบคันนะครับที่เห็นเลยนะครับนี่สีรอบคันนะครับเรามาพร้อมกับนะครับแม็กอันดรอยนะครับขอบ 16 นะครับผมนะยางรุ่นนี้นะครับมันเป็นโยโกฮาม่านะครับปี 2018 ครับแต่นี่ครับแต่ที่กดนี่ครับยังนิ่มๆอยู่เลยนะครับนี่ครับผมนะนี่สภาพนะครับยังใช้ได้อีกนานนะครับผมนะนี่ครับมาพร้อมกับกระจกแบบพับได้นะครับมีไฟนะครับด้านข้างนะครับผมขออนุญาตเปิดภายในรถเลยแล้วกันนะครับน็อตที่ประตูสีเดิมนี่ครับ ครับนี่แผ่นเพจชัดเจน กลอนประตูเดิมโอเคขออนุญาตแกะเลยครับรีวิวแบบรวดเร็วไปเลยวันนี้2คันจัดหนักไป นี่ครับเม็ดอาร์คนี่ครับ เดิมๆครับสวยๆครับนี่ครับเป็นแบบ two-tone ครับนี่ นะครับสองสีครับสีครีมครับตัดด้วยสีดำครับมือจับเป็นแบบโครเมียมครับโอเคค่อนข้างสปอร์ตครับนี่ครับ เนียนๆเนียนๆครับไม่มีรอยเลยนี่ครับด้านท้ายนะครับ ไฟแบบใหม่ของเขานะครับนะแล้วก็ นี่ครับ ยาวมานี่เลยครับสวยๆนะครับนี่ 1.6G มองเห็นเลยครับนี่ครับ แล้วก็มีนี่ครับ กันชนล่างครับทับทิมนะครับสีแดงชัดเจนนะครับ ผมมาแบบรวดเร็ววันนี้รวดเร็วขออนุญาตเปิดท้ายเลยกันนี่ครับ โอเคนี่ครับดูนี่ครับพอโก้ดูนะนี่ชุดพลาสติก นี่ครับเดิมๆไม่มีร่องรอยนะครับนี่ ครับกำมะหยี่บุอย่างดีครับผม ไล่ขึ้นมาเลยนี่ครับฝากระโปรง ด้านท้ายนี่ แข็งแรงโอเคยกขึ้นมาครับนี่ครับ ชุดอุปกรณ์ฉุกเฉิน ยางอะไหล่แม่แรงอุปกรณ์การถอดครับ และที่สำคัญนี่ครับตัวถัง เสียง นี่ครับจากโรงงานเดิมๆสวยงามต่อนี่เลยครับด้านนี้เลยครับนี่ครับเราเห็นนี่ครับ เป็นเส้นยาวถึงนู่นเลยนะครับแล้วก็ นี่ครับที่กระจกเขาจะเป็นโครเมียมอย่างนี้ยาวตั้งแต่บานนี้จนถึงบานหน้านะครับผมนี่ครับเป็นแบบ two-tone นะครับผมนะแล้วก็ กระจกเป็นแบบอัตโนมัตินะครับบานคนขับนะครับที่เหลือนะครับนี่ครับ สอนการเติมลมยางครับยางเบอร์อะไรนะครับเติมเท่าไหร่หน้าเท่าไหร่หลังเท่าไหร่นะครับเป็นคู่มือประจำรถแน่ๆครับ โอ้นี่อย่างหนึ่งก็ขอดูนี่ครับดูสีนี่น็อตสีเดิมๆครับ นี่ เดิมๆ โอเคขออนุญาตแกะเลยนะครับ บานนี้แน่นมาก นี่โอเค ครับ นี่ไล่มาเลย นะครับนี่เม็ดอาร์คเดิมๆกุญแจ keyless นี่เลยเวลาล็อกรถนี่เราชอบมากเลยนี่ กดล็อกปุ๊บนี่เป็นไงกระจกพับได้ไม่ต้องกลัวเดินชนกระจกครับเข้าออกสบายเลยนี่นะครับสวยๆนะครับนี่ครับ mark ต่างๆของโรงงานครับนี่ครับยังอยู่ครบนี่ครับ mark ต่างๆนี่ครับมองนี่ครับเครื่องครับสะอาดนะครับภายในครับนู่นข้างในมองเห็นเลยครับไม่มีรอยของน้ำหรือว่าอะไรทั้งสิ้นนะครับเดิมๆมองเห็นชัดๆครับ นะ นี่ไล่มานี่เลยครับนี่หัวน็อตนะครับที่โช้คหัวเดิมครับไล่ขึ้นมานี่เลยครับฝากระโปรงนี่จีบขึ้นมาเลยนี่ครับ นี่ครับ เดิมๆฝากระโปรงนะครับแบบนี้เลย แล้วก็แบตเตอรี่นะครับเรามีการตรวจเช็คตลอดนะครับ ถ้าเกิดจะออกจากศูนย์เราต้องเปลี่ยนให้ตรวจให้เรียบร้อยนะมีค่าวัด CCA ต่างๆนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูคันที่2นี่เลยหน้าตาเหมือนกันปีเดียวกันเลยรุ่นเดียวกันครับเดี๋ยวพี่เปิดเครื่องโก้ดูเลยนี่ โอเค มองปั๊บแรกครับสะอาดครับนี่ผนังบุใยแก้วนี่ ผนังบุฝากระโปรงนี่ ต้องเข้ามาหน่อยนึงนี่ น็อตจากตัว น็อตเดิม นี่ฝากระโปรงน็อตเดิม ง่ายๆไม่เคยแกะนี่ครับขึ้นมาเลยครับ จีบรางน้ำต่างๆขอบนี่ มาตรฐานมอก นะครับนี่ฝาเสียง นี่ครับรูนี่ครับ นี่รูต่างๆเม็ดอาร์คเดิมๆ marking จากโรงงานนะครับเดิมๆนี่ครับในสายเดิมๆครับ นี่ครับเครื่องยนต์เป็นแบบ1,600 นะครับผมแล้วก็แรงม้าที่125แรงม้าคันนี้ไปไหนไปกันครับผมโคมไฟครับใสๆนะครับ multi-reflector ครับนี่ครับมาพร้อม daylight นั้นนะครับแล้วก็นี่ครับกระจังหน้าแบบโครเมียมครับเดิมๆไฟเนี่ยยังใสๆนะครับมา ขออนุญาตเลยครับนี่สเปคเดียวกันเลยครับ ด้านข้างนะครับสี นี่ สีเดิมๆนี่กระจกพับไฟฟ้านะครับผมมีไฟมาเรียบร้อยนะครับ keyless ตัวเดียวกันรุ่นเดียวกันเหมือนกันเลยนะครับนี่รุ่นเดียวกันนะครับนี่ครับโครงสร้าง แน่นเหมือนกัน นี่ครับเห็นไหมเม็ดอาร์คเดิมๆของโรงงานเลยโอเค น็อตครับเดิมๆนี่ครับเดิมๆนี่คันนี้มีการเติมลมยางไนโตรเจนด้วยนะครับหน้าเท่าไหร่หลังเท่าไหร่นะครับนี่ดูโทน นี่ เสียง นี่ครับ บางๆ โอ้โหนี่ครับ นี่ ดูเลยนี่ครับเห็นเลยครับ มาตรฐานเดียวกันนะครับในการซื้อเข้าล้อก็เป็นอลอยรุ่นเดียวกันนะครับขอบ16นะครับผมนะ นี่ครับ นะครับ
ยาง Firestone
ยางไฟสโตนนะครับผมนะ นี่ครับขอบ16ก็สวยๆตามแต่คันนี้นะครับ เพิ่งเปลี่ยนยางมาปี 2020 นะครับนี่ใช้ได้งานครับนี่ Toyota Corolla Altis 1.6G นี่ครับไฟโฉมใหม่สวยๆแบบนี้นะครับนะ นี่ครับ ยาวมาถึงนี่เลยครับนี่ กันชน ด้านท้ายครับนี่เม็ดทับทิมแดงๆนะครับสีนะครับ นี่โอเคขออนุญาตเปิดฝากระโปรงครับ แผ่นพลาสติกครับนี่ ครับไม่มีร่องรอยนะครับแล้วก็นี่ พรมครับบุมาอย่างดี นะครับผมนะที่ขึ้นมาที่นี่ครับนี่สีขอบนะครับรางน้ำนะครับ ขึ้นมานะครับนี่ นะครับขึ้นมาไล่มา แหมเราไปกันแบบรวดเร็ววันนี้รีวิว2คันนะครับนี่ ยางอะไหล่อุปกรณ์ฉุกเฉินนะครับไม่แรงนะครับนี่ ตัวถัง นี่จากโรงงานครับแบบนี้เลย โอเค ด้านหลังนี่วางกระเป๋าได้ถึง4ใบนะครับนะครับ1 2 3 4ใบแน่นอนนะครับ legroom ครับ ค่อนข้างกว้างครับ overhead เรียบร้อยครับสูงดีครับโอเคสวยงามครับ เบาะนิ่มดีครับนี่ ด้านหลังครับตะเข็บครับนี่ครับ นี่ครับยังสะอาดนะครับนี่เบาะไม่มีแตกไม่มีแตกลายงาเบาะสวยๆครับนี่ belt ครับ ครับใสๆอย่างนี้เลยนี่ครับ มองครับนี่ครับสีเดิมๆครับนี่ครับ นี่ เวลาเราล็อกเสร็จปุ๊บกระจกพับครับนี่ครับกันคนอื่นมาชนนะครับ โอเคเปิดก็ง่ายโอเคมานี่ครับพวงมาลัยครับแบบ3ก้านนะครับของโตโยต้าครับหนังนะครับนี่ครับหนังนี่ครับ นี่ครับสวยๆครับนี่นิ่มครับ นี่ครับจับกระชับมือนะครับแล้วก็เป็นแบบพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับโหมดต่างๆนี่ครับนี่ครับ นี่ครับโหมดต่างๆนะครับ ขออนุญาตปิดเสียงนะครับ โหมดอยากใช้อะไรครับก็มาเลือกเอานะครับนี่ครับช่องเสียบ USB นะครับเหมือนผมบอกพับมาให้เรียบร้อยนะครับ ช่องเสียบ AUX ครับเชื่อมต่อบลูทูธได้โอเค แอร์เป็นแบบนะครับอนาล็อกครับนี่ครับ มาให้ใช้งานง่ายครับนะครับเกียร์เป็นแบบทรงสูงครับตัวนี้นะครับมีแบบ sequential shift นะครับรุ่นนี้ครับเป็นแบบ7 speed นะครับผมนะปี2018นะครับนี่เล่นง่ายครับนี่ระบบความปลอดภัยครับ แอร์แบ็กนะครับผมนะนี่เก๊ะกลางนะครับเก๊ะหน้านะครับนี่ครับเก๊ะใหญ่ครับนี่ครับ มาพร้อม book service ครับ warranty เช็คไมล์ศูนย์ได้ทุกคันนะครับโอเคเห็นไหมครับสะอาดครับนี่ สีครีมเนี่ยถ้าเปื้อนนะครับ เห็นชัดเจนมากนะครับผมนะ ขนาดนิดนึงนะครับวางของได้นิดหน่อยนะครับผมนะ มีให้เราชาร์จไฟได้ ไม่ต้องแย่งกับคนขับครับมี2อันเลยครับนี่ครับ สบายไงเบาะมันใหญ่นี่เต็มขาเลย นะครับนี่เบาะสะอาดครับนุ่ม นะครับ หนังก็ มาตรฐานดีมากนะครับ นี่ มาพร้อมกับนี่ครับมีที่ใส่คาร์ซีท มันอาจจะลึกนิดนึงก็อาจจะมองไม่เห็นนะครับนี่ติดตั้งคาร์ซีทตรงนี้เลยนี่แบบเรียวๆแบบเรียวๆนี่ครับเหมือนกันเลยครับนี่ครับพวงมาลัยสามก้านครับภายในนี่ครับสะอาด นี่ครับคอนโซลสะอาดมากนะครับทุกอย่างนี่ครับ เกียร์เหมือนกันนะครับนี่ที่วางแก้ว2ใบนะครับอันนี้ช่องกลางครับแกะออกได้นะครับตะเข็บเดิมๆนี่ไล่ขึ้นมาเลยครับโก้ นี่ครับบานพับนะครับโอเคเหมือนกันแน่นอน กระจกนะครับ ไฮไลท์เลยนี่ครับทำไมวันนี้เรารีวิว2คันมาดูครับ นี่ครับ mileage เพียงแค่ 34,425 กิโล คันนี้ครับ mileage 149,000 กิโล
เฮ้ย
นี่เลย ที่จะบอกวันนี้ก็คือนะครับ รถนะครับไม่ว่าอยู่ที่ออกเลตนะครับจะ mileage เท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับแต่คุณภาพมาตรฐานการคัดสรรรถตัวถังรถช่วงล่างเกียร์เครื่องยนต์สเปคเดียวกันครับผมประกันเครื่องเกียร์6เดือนถึง1ปีตามรุ่นเลยครับผม ราคาเริ่มต้นนะครับคันนี้เลยนะครับผมราคาเริ่มต้นที่ 459,000 บาท คันนี้ ส่วนเจ้าคันนี้ครับ mileage เพียง 30,000 ราคาเริ่มต้นที่ 519,000 บาทต่างกันที่ไมล์แต่เรื่องของคุณภาพ และก็การตรวจมาตรฐานสเปคเดียวกันแน่นอนครับผมการผ่อนคันนี้นะครับเริ่มต้นที่ 8,000 บาทนะครับส่วนเจ้าคันนี้ครับผ่อนเริ่มต้นที่ 9,000 บาทรถที่ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้นะครับ Altis 1.6G ปี 2018 ต่างกันแค่ mileage ส่วนเรื่องของการรับประกันโครงสร้างต่างๆมาตรฐานการตรวจสอบรถเราเหมือนกันทุกคันแบบนี้เลยสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับติดต่อตามช่องทางนี้เลยนะครับผมนะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube นะครับ Facebook นะครับผม Instagram แล้วก็ TikTok ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเซลโอ๊ตขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ